คือเขาถามว่า พอเราทำตามอสมการข้อจำกัดเขาเรียก 2 อันเนี้ยแล้ว ผลเฉลยของสิ่งนี้จะไม่ได้อยู่ใน quadrant ใด 1 ใน 4 นี้ 1 2 3 4 คำตอบคือเราต้องเอาอสมการข้อจำกัดเนี้ยมาวาดกราฟ รูปแรก คือย้าย-2ไปฝั่งนู้นนะพอเราคูณด้วยลบตลอด คือจะต้องเขียน y ให้อยู่ฝั่งเนี้ย แล้วเดี๋ยวเครื่องหมายมันจะบอกเราเองว่าเราจะปัดขึ้นหรือจะปัดลง อันเนี้ย y มากกว่าสิ่งนี้เราจะไปเขียนกราฟเป็นเส้นตรงนั่นแหละ y เท่ากับสิ่งนี้แหละนะครับ แต่ทีนี้พอมันอ้าไปทางนี้แสดงว่า y ต้องมากกว่าก้อนนี้แสดงว่าต้องเอาตรงนี้ แสดงว่าคุณจะต้องแรเงาขึ้นไปข้างบนนี้คำว่าแรเงาของครูเนี่ยหมายความว่าครูจะแลบางๆให้ดูก็ได้นะครับ คือแบบนี้เอาทุกอย่างที่อยู่เหนือสิ่งนี้ขึ้นไป ทั้งหมดเนี่ยที่ครูแรเงาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเนี้ยนะครับ ทั้งหมดเนี้ยเลยอ่านแรเงาเร็วๆหน่อยครูเช็คเนี่ยคืออสมการแรก คราวนี้มาดูอสมการอันที่สองอันที่สองคืออันนี้คือ y มันอยู่ฝั่งนี้ก็ต้องย้ายไปอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิมเหมือนฝั่งนี้นะแล้ว x ก็ต้องย้ายส่วนกลับมาแล้ว y น้อยกว่าเท่ากับสิ่งนี้เราก็เป็นวาดกราฟเส้นตรงนั่นแหละ เส้นตรงสีน้ำเงินเส้นนี้แต่เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับจะบ่งบอกว่าเราจะเอาค่า y ตอนไหน ก็คือเอาค่า y ที่มันน้อยกว่าคือลงทางนี้ เพราะถ้าข้างบนมันจะมากกว่าเส้นนี้เท่านั้นเอง ดังนั้นกูจะแรเงาให้ดูนะครับว่า สีอื่น สีเขียวๆในครูได้นี่แรเงาให้ดูเลยว่าสมการข้อจำกัดเนี่ยมันบอกให้น้อยกว่าเท่ากับเส้นนี้เป็นต้นไป ก็จะเห็นว่าส่วนที่มันทับกันอ่ะไม่ได้อยู่ใน quadrant ที่3 solution นี้จะไม่มีเพราะทั้งคู่ต้องใช้คำว่าและเขาบอกว่าทั้งคู่ไง ถ้าทั้งคู่เช่น quadrant 1มีไหมครูคำตอบคือมีไงเยอะแยะมากมายนี่ทั้งเทาทั้งเขียวมี solution ร่วมกัน แล้ว quadrant 4มีไหมครูมีนี่ไง ตรงบริเวณนี้ถ้าลงมาจากนี้ก็ไม่ใช่แล้วอ่ะตรงนี้มีแต่ยังไงก็ยังอยู่ใน quadrant ที่4quadrant ที่2มีไหมครูมีไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน คือตรงนี้ แถวเนี้ยแถวเนี้ยเรียกว่า quadrant ที่2มันแล้วไม่ใช่ตรงนี้ด้วยอันนี้มันอยู่แถวนี้เท่านั้นแหละ quadrant ที่2 quadrant ที่3มีไหมไม่มีก็ไม่มีสีเทาเลยอ่ะจบ ดังนั้น quadrant ที่ไม่มี solution นี้ไม่มีผลเฉลยก็คือ quadrant ที่3